อย่างที่บอกเบอร์ลินก็มันเคยแบ่งเป็นสองฟากใช่ไหม มันก็กลายเป็นเบอร์ลินเดียวกันน่ะ แต่ว่าเขายังแบ่งเส้นให้เห็นว่า แต่ก่อนเนี่ยไอ้ตรง Charlie Checkpoint อะนะ ตรง Charlie Checkpoint เอ่อ ที่สมัยก่อนเนี่ยมันมี ใครที่ไป Charlie Checkpoint จะเห็นมันมีภาพ เอ่อ พลทหารคนหนึ่งใหญ่มากเลย พลทหารคนนั้นเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ชื่อชาลี ใช่เปล่าไม่รู้นะ กลัวผิดจังเลยว่ะ คือบางทีพูดเรื่องนี้มันต้องกลับไปอ่าน แล้วก็บางทีชาลีมันแปลว่าจุด C อะ C คือภาษาอังกฤษเวลาเรียก A Alpha B Bravo C Charlie D Delta อะไรประมาณเนี้ย เราก็ไม่รู้อะ แต่ว่า Charlie Checkpoint เนี่ยเป็นจุดที่ดังมาก แล้วก็จะมีรูปพลทหารคนนั้นน่ะใหญ่มาก ใครไปก็ต้องไปถ่ายรูปตรงนั้นน่ะนะครับ ก็เป็นจุดผ่านแดนระหว่างเวลาจะผ่านเข้าแบบเขต เอ่อ เบอร์ลินตะวันออกตะวันตกอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็วันหนึ่งก็ลุยกันเละอยู่แถวนั้นน่ะนะครับ แต่ว่าพอตอนเนี้ยทุกคนไปก็เดินไปถ่ายรูปซื้อของ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีเบอร์ลินตะวันออกตะวันตกอีกต่อไป แต่ว่ามันแบบครั้งหนึ่งอะเคยเป็นอะไรประมาณนี้นะ แล้วเหมือนสมัยก่อนเนี่ย เวียดนามเหนือเวียดนามใต้อะน้านึกออกไหม เส้นผ่าน ถ้ามัน ถ้าผมจำไม่ผิดมันเส้นขนานที่ สิบเจ็ด หรือเปล่าวะ ถ้าผิดแก้ผมด้วยนะครับ คือมันเป็นตัวแบ่งเวียดนามเหนือเวียด เวียดนามใต้ใช่ไหม พอตอนหลัง ตอนนี้เวลาคนไปเวียดนามเด็กรุ่นหลังไม่รู้แล้ว เอ๊ะ เวียดนามเหนือเวียดนามใต้คืออะไรวะ ก็จะตอนนี้มีอยู่แค่เกาหลีเหนือเกาหลีใต้ใช่ไหมครับ อืม สิ่งเหล่านี้มันเป็น มันเป็นข้อตกลงที่ถ้าผู้นำรัฐมันไม่โง่เง่า แล้วก็ไม่เห็นแก่ตัว แล้วก็ไม่โกงทุจริตชิบหายวายป่วงเนี่ย คือข้อตกลงเหล่านี้มันทำ มันทำข้อตกลงได้ด้วยกันหมดอะนะ แต่ถ้าสมมุติมีผู้นำของไทยบางคน หรืออดีตผู้นำไทยบางคน มันก็มีความโลภ แล้วก็มีความระยำของมันอยู่เนี่ยนะครับ แล้วมันก็ไปจับมือกับเขมร แล้วก็มีข้อตกลงลับๆกันชิบหายเพื่อจะแบ่งแยกขายแผ่นดินไทยอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยแล้ววันหนึ่งมันก็จะเกิดเรื่องแบบเนี้ยนะครับ ซึ่ง ซึ่งเราก็ไม่อยากไปกล่าวหาอะไรเขาเยอะนะนะ แต่ว่า เอ่อ สิ่งที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย จริงๆอ่ะ ผมก็ยังพูดเหมือนเดิมนะ ตอนที่ เอ่อ ตอนที่ ตอนเศรษฐาขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีอ่ะ เราก็รู้ว่าทักษิณมีอำนาจเหนือ เอ่อ เศรษฐาอยู่แล้วใช่ไหม เราก็คิดว่าโอเค มันน่าจะตกลงเรื่องพรมแดนไทยเขมรให้มันจบสิ้นนะ ให้เป็นไปตามหลักตามเกณฑ์อะไรประมาณนี้ สันปันน้ำอะไรเงี้ย ทุกอย่างมันมีหมดอยู่แล้วใช่ไหม ยิ่งคุยกันง่ายนะ ก็บางทีเราเคยเห็นพวกเจ้าพ่ออะ เจ้าพ่อตะวันออกอะ ที่บางทีมันมีปัญหากันเนี่ย มัน เอ้ย โอเค ตรงนี้กูตกลงกันได้จบ ไม่ต้องยิงกัน แต่ถ้าแม่งตกลงไม่ได้ก็เป็นแบบเสี่ยจิวอะ ที่แม่งก็โดนถล่ม แต่ก็เราก็ไม่รู้ว่าใครถล่มเสี่ยจิวนะ แต่เขาก็มีคนบอกว่าทหารถล่ม เราก็ไม่รู้อะ แต่ anyway เสี่ยจิวก็เละนะ เสี่ยจิวที่ชลบุรีอะนะฮะ อันนั้นก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับผม โซฟา กลับมาเรื่องนี้แล้วกันนะ ก็ ก็หวังว่าการเจรจาเนี่ยจะได้ผลนะครับ ผมก็หวังนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ผลนะ น้าเตรียมรบไว้ได้เลยครับ เตรียมรบไว้ได้เลยจริง ๆ ผมไม่อยากจะพูดแบบหมอปลายนะครับ หมอปลาย หมอ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าอีหมอปลายคนนี้คือใครวะ ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นหมอ ผมนึกว่ามันจบหมอ มีคนบอกอีห่ามันเป็นหมอดู
หมอดูไงหมอดูไง
เออ กูจะไปรู้ไหมล่ะ กู ก็ทุกคนแม่งเป็นหมอกันหมด แล้วก็ เอ๊ะ แล้วผมก็มาเห็นข่าวว่าอีนี่แบบเครียดจนเข้าโรงพยาบาล ผมก็นึก เอ๊ะ มึงเป็นหมออะไรของมึงวะ
อืม
อ๋อ ไปดูเสร็จ มันเสือกมาพยากรณ์อะไรของมึงไม่รู้อะ มันบอกพยากรณ์เหมือนกับ
อืม
ผมถามว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าหมอพูดโดยข้อเท็จจริงนะ ในเชิงรัฐศาสตร์นะ กูก็ไม่เห็นจะน่าจะติดคุกติดเคิกเลย นี่มึงไปพูดอะไร มึงไปพูดให้คนเขาประสาทแดกขนาดนั้นเลยวะ คือ คือจริง ๆ อะ ข้อตกลงตรงเนี้ยน้า ผมพูดได้เลยถ้าคุณตกลงกันไม่ได้อะ คุณกลับมาโซ้ยกันอีกแน่ ๆ แต่จะโซ้ยกันถึงขนาดไหนตอบไม่ได้
อืม
ผมไม่รู้ คำว่าผมไม่รู้คือ ผมไม่รู้ว่าเขมรมีเครื่องไม้เครื่องมือดีขนาดไหน มันแอบไว้ขนาดไหน หรือว่าจีนมันเอาอะไรมาแอบให้หรือเปล่า แต่จีนมันบอกไม่ได้ให้นะ มันบอกไม่ได้ให้นะ มันบอกโดรนเดินที่ให้เนี่ย
ใช่
มันไม่ได้ให้เพื่อจะมา เอ่อ เอาไว้ไปทำสงครามกับไทยนะ อ่า แล้วก็เลยนึกในใจว่า ก็เนี่ยมึงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนอะ ไทยอะ ทำไมมึงไม่คุยกับจีนวะ ว่าอะไรยังไง ไม่งั้นก็ ก็ไปบอกจีนเนี่ยขอคืน บอกว่าเนี่ยถ้าสมมุติจับได้ว่ากัมพูชาเอาโดรนมาใช้เล่นงานไทยเนี่ย จีนจะขอคืน อะไรประมาณเนี้ย ผมอันนี้ก็พูดในเชิงการทูตไปเรื่อย ๆ นะ ได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ว่าหรือมันมีอเมริกาแอบเอาเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมาให้ เราก็ต้องบอกว่าถ้าคุณมีความสัมพันธ์กับจีนกับอเมริกาเนี่ย คุณก็ต้องส่งคนไปคุยกับเขาว่า เฮ้ย คุณทำงี้ไม่ได้นะ ถ้าคุณจะช่วยเขา ให้เขามารุกเราเนี่ย เราไม่ยอมนะ งี้เรา เราไม่ เราไม่คงความสัมพันธ์กับคุณไว้นะ คือมันต้องคุยไงน้า มันต้องคุย ก็กูก็เห็นแบบแหมทุกคนสนิทกับทรัมป์ อันนั้นก็สนิทกับทรัมป์เหลือเกิน ยกหูก็ได้ ก็ทำไมมึงไม่ยกหูไปหามันล่ะว่า อ้าว ทำไมอยู่ดี ๆ สมัยอีทรัมป์เนี่ย จะอยู่ดี ๆ อยากจะไปได้ ไปจับมือจับไม้กับ เอ่อ กับ Cambodia เพราะอะไร อ้าว ก็เห็นทักษิณก็คุยจะตายห่านะ สนิทกับทรัมป์